มัชฌิมนิกายมูลปัณณาส จูฬยมกวรรค สาเลยกสูตร ทรงอธิบายทุจริตสามสุจริตสาม คราวหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุจำนวนมาก เข้าประทับอยู่ที่หมู่บ้านชื่อสาละ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของพราหมณ์ในแคว้นนั้น พวกพราหมณ์และคฤหบดีซึ่งได้ทราบข่าวว่า พระสมณโคดมซึ่งเป็นโอรสเจ้าศากยะออกบวช เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระกิตติศัพท์เลื่องลือไปทั่ว ได้เสด็จมาประทับอยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้วเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นพระองค์และเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย พวกเขาได้พากันไปเข้าเฝ้าด้วยกิริยาอาการต่างๆกัน มีทั้งที่แสดงความเคารพและไม่เคารพ มีทั้งแสดงอาการเฉยๆ หลังจากการทักทายตามธรรมเนียมผ่านไปแล้ว ชาวสาละก็ตั้งปัญหาทูลถามว่า อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนเราบางพวกตายไปแล้วตกอบายทุคติ วินิบาตนรก บางพวกไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระพุทธองค์ทรงตอบสั้นๆว่า พวกที่ไปอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะประพฤติไม่ดีไม่ถูกต้องเป็นเหตุ พวกที่ไปสุคติโลกสวรรค์เพราะประพฤติดีประพฤติถูกต้องเป็นเหตุ ชาวสาละกราบทูลว่ายังไม่เข้าใจ ขอได้โปรดขยายความให้เห็นชัดๆทรงอธิบายเรื่องความประพฤติไม่ดีไม่ถูกต้องและความประพฤติดีประพฤติถูกต้องตามลำดับดังนี้ ความประพฤติไม่ดีไม่ถูกต้องทางกายมีสามอย่าง ทางวาจามีสี่อย่าง ทางใจมีสามอย่าง ทางกายสามอย่างนั้นคือ 1. บางคนชอบฆ่าสัตว์เป็นคนใจหยาบ มือเปื้อนเลือดมุ่งแต่จะเข่นฆ่า ไม่ละอายต่อบาปไม่เอื้อเอ็นดูต่อชีวิตทั้งปวง 2. บางคนชอบลักขโมยของของคนอื่น ไม่ว่าเป็นของในบ้านหรือในป่า แย่งชิงเอาของที่เขาไม่ได้ให้อย่างโจร 3. บางคนชอบละเมิดล่วงเกินในของรักของหวง ละเมิดล่วงเกินทางจารีตกับหญิงที่แม่เขาปกครองพ่อเขาปกครอง หรือทั้งแม่และพ่อปกครอง พี่น้องปกครองญาติปกครอง หรือละเมิดล่วงเกินหญิงมีสามี หญิงที่กฎหมายคุ้มครอง หรือแม้แต่หญิงที่เขาคล้องพวงมาลัยถือสิทธิ์ครอง ทางวาจาสามอย่างนั้นคือ 1. บางคนชอบพูดเท็จไม่ว่าในที่ประชุม ในชุมนุมชนในหมู่ญาติในหมู่มิตรสหายหรือในทางราชการ เมื่อถูกไต่สวนซักฟอกก็พูดกลับไปกลับมาไม่ตรงความจริง อาจจะเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่นหรือเพื่ออามิสสินจ้างอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการกล่าวเท็จทั้งๆที่รู้ 2. บางคนชอบพูดส่อเสียด คือฟังความจากข้างหนึ่งไปบอกอีกข้างหนึ่งเพื่อทำลายเขา เป็นการทำให้คนที่เขารักใคร่ปรองดองกันอยู่แล้วต้องแตกกัน หรือเพิ่มความแตกแยกที่เขามีอยู่แล้ว พอใจที่จะได้เห็นเขาแตกแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่าย ใช้วาจาให้เกิดการแบ่งแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย 3. บางคนชอบพูดคำหยาบ คือพูดคำค่อนขอดหยาบคายรุนแรงให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ชวนให้โกรธเคืองกัน ไม่เป็นไปเพื่อให้จิตตั้งมั่น 4. บางคนชอบพูดเพ้อเจ้อ คือพูดไม่เหมาะแก่กาลเวลา พูดคำที่ไม่จริง พูดไม่มีประโยชน์ พูดไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย คำพูดที่ไม่มีหลักฐานไม่มีหลักอ้างอิงพูดเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดจบ พูดคำที่ไม่มีประโยชน์ไม่ดูกาลเวลา ทางใจสามอย่างนั้นคือ 1. บางคนคิดแต่จะได้เพ่งเล็งแต่จะเอาของของคนอื่นมาเป็นของตน 2. บางคนมีจิตพยาบาท คิดแต่ในทางประทุษร้ายเขาว่ามันต้องถูกฆ่ามันต้องฉิบหายวายวอด 3. บางคนมีความเห็นผิด คือเห็นวิปริตไปว่าการให้ทานการบูชาการสักการะไม่มีผล ผลกรรมไม่ว่าดีหรือชั่วไม่มีจริง โลกนี้โลกหน้าไม่มี บุญคุณของบิดามารดาไม่มี สัตว์ประเภทโอปปาติกะไม่มี ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้ตรัสรู้ด้วยตนเอง แล้วสอนเรื่องโลกนี้โลกหน้าได้จริง ปฏิเสธว่าไม่มีพระอรหันต์ ต่อจากนั้นทรงอธิบายเรื่องความประพฤติดีประพฤติถูกต้องซึ่งมีในตรงกันข้าม หวังอะไรก็สมหวังถ้าประพฤติดี พระพุทธองค์ตรัสแก่พราหมณ์และคฤหบดีเหล่านั้นว่า ผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติ หากเขาตั้งความหวังว่าตายไปแล้วขอให้ได้ไปเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาล ขอให้ได้ไปเกิดเป็นพราหมณ์มหาศาล ขอให้ได้ไปเกิดเป็นคฤหบดีมหาศาล ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นจตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี ชั้นพรหมกายิกา ประกอบด้วยพรหมปริสัชชา พรหมปุโรหิตา มหาพรหมา ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นอาภา ประกอบด้วย ปริตตาภา อัปปมานาภา อาภัสรา ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นปริตตสุภา ชั้นอัปปมานสุภา ชั้นสุภกิณหา ชั้นเวหัพพลา ชั้นอวิหา ชั้นอตัปปา ชั้นสุทัสสา ชั้นสุทัสสี ชั้นอากานิฏฐา ชั้นของผู้ได้อากาสานัญจายตนะ ชั้นของผู้ได้วิญญาณัญจายตนะ ชั้นของผู้ได้อากินจัญญายตนะ ชั้นของผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะ ทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นไปได้ทั้งสิ้น เพราะเหตุที่เขาประพฤติธรรมเป็นปกติ ประพฤติชอบเป็นปกติ เทวโลก26ชั้น คำว่าเกิดเป็นเทพชั้นนั้นชั้นนี้แปลถอดความจากคำบาลีว่า สหัพพยตัง อุปปัชเชยะ คือไปเกิดนับเนื่องเป็นพวกเดียวกับเทพชั้นนั้นๆ เพราะฉะนั้นการเรียกชื่อเทพจึงเรียกตามชื่อชั้นของเทพนั้นๆ คำว่าเทวโลกในที่นี้หมายรวมถึง ทั้งกามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ และอรูปาวจรภูมิ คือหมายถึงทั้งภพของเทวดาและภพของพรหมทุกประเภท มีทั้งสิ้น26ภพดังนี้ กามาวจรภูมิ6ชั้น คือ 1. จาตุมหาราชิกา 2. ดาวดึงส์ 3. ยามา 4. ดุสิต 5. นิมมานรดี 6. ปรนิมมิตวสวัสดี เหตุคือ สุจริต3หรือกุศลกรรมบท10ทำให้บุคคลไปเกิดในเทวโลก6ชั้นนี้ รูปาวจรภูมิ คือรูปพรหมหรือรูปภพ16ชั้นจำแนกประเภทได้ดังนี้ 1. ไปจากผู้ได้ปฐมฌาน3พวกคือ ชั้นที่7พรหมปาริสัชชา ชั้นที่8พรหมปุโรหิตาชั้นที่9มหาพรหมา 2. ไปจากผู้ได้ทุติยฌานและตติยฌาน3พวกคือ ชั้นที่10ปริตตาภา ชั้นที่11อัปปมานาภา ชั้นที่12อาภัสรา 3. ไปจากผู้ได้จตุตถฌาน3พวกคือ ชั้นที่13ปริตตสุภาชั้นที่14อัปปมานสุภาชั้นที่15สุภกิณหา 4. ไปจากผู้ได้ปัญจมฌานฌานที่5ซึ่งเป็นฌานที่เดียรถีนิยมมุ่งเข้าถึงกันคือชั้นที่16อสัญญีสัตตา 5. ไปจากผู้ได้ปัญจมฌานฌานที่5ที่แยกจากรูปฌานที่4ตามคำอธิบายแนวอภิธรรมคือชั้นที่17เวหัปพลา 6. ไปจากอริยบุคคลชั้นอนาคามีภพทั้งห้าต่อไปนี้เป็นชั้นสุทธาวาสคือชั้นที่18อวิหาชั้นที่19อตัปปาชั้นที่20สุทัสสาชั้นที่21สุทัสสี ชั้นที่22อกนิฏฐา อรรถกถาแห่งพระสูตรนี้กล่าวว่า คำว่าพรหมกายิกา เทพพวกพรหมหรือชั้นพรหมหมายถึงพรหมสามประเภทแรกที่ได้ปฐมฌาน คำว่าเทพพวกอาภาหมายถึงเทพลำดับที่10 11 12อาภาแปลว่าแสงสว่าง เป็นชื่อรวมของเทพสามจำพวกนี้ อรูปาวจรภูมิคืออรูปพรหมหรืออรูปภพสี่ชั้นคือ ชั้นที่23อากาสานัญจายตนะ ชั้นที่24วิญญาณัญจายตนะ ชั้นที่25อากินจัญญายตนะ ชั้นที่26เนวสัญญานาสัญญายตนะ คือผู้ที่ไปจากผู้ได้รูปฌานเป็นบาทบรรลุอรูปฌานสมาบัติ และแม้บุคคลนั้นจะตั้งความหวังว่า ตายไปแล้วขอให้ได้บรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันปราศจากอาสวะก็เป็นไปได้เช่นกัน พวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวสาละเหล่านั้น ต่างก็เข้าใจแจ่มแจ้งในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ไม่มีอะไรที่จะสงสัยได้อีก พวกเขาได้พร้อมใจกันทูลขอเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น จบสาเลยกสูตร เวรัญชกสูตร เนื้อหาของพระธรรมเทศนาในพระสูตรนี้ เหมือนกับสาเลยกสูตรทุกอย่าง คือว่าด้วยทุจริตสามสุจริตสามหรือกรรมบท10ต่างกันที่ในสาเลยกสูตรยกธรรมสำหรับประพฤติเป็นคำสอนส่วนในพระสูตรนี้ยกบุคคลผู้ประพฤติเป็นคำสอน พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมในเวรัญชกสูตร แก่พราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองเวรัญชา ซึ่งพากันไปพักอยู่ที่กรุงสาวัตถีด้วยกิจธุระอย่างหนึ่ง ชาวเมืองเวรัญชาเหล่านี้เมื่อพักอยู่ในกรุงสาวัตถีได้ทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน จึงพากันเข้าเฝ้า และได้ฟังธรรมจนเกิดความเลื่อมใส ทูลขอเป็นอุบาสกโดยทั่วหน้า จบเวรัญชกสูตร มัชฌิมนิกายมูลปัณณาส จูฬยมกวรรค สาเลยกสูตร ทรงอธิบายทุจริตสามสุจริตสาม คราวหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุจำนวนมาก เข้าประทับอยู่ที่หมู่บ้านชื่อสาละ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของพราหมณ์ในแคว้นนั้น พวกพราหมณ์และคฤหบดีซึ่งได้ทราบข่าวว่า พระสมณโคดมซึ่งเป็นโอรสเจ้าศากยะออกบวช เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระกิตติศัพท์เลื่องลือไปทั่ว ได้เสด็จมาประทับอยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้วเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นพระองค์และเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย พวกเขาได้พากันไปเข้าเฝ้าด้วยกิริยาอาการต่างๆกัน มีทั้งที่แสดงความเคารพและไม่เคารพ มีทั้งแสดงอาการเฉยๆ หลังจากการทักทายตามธรรมเนียมผ่านไปแล้ว ชาวสาละก็ตั้งปัญหาทูลถามว่า อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนเราบางพวกตายไปแล้วตกอบาย ทุคติ วินิบาต นรก บางพวกไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระพุทธองค์ทรงตอบสั้นๆว่า พวกที่ไปอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะประพฤติไม่ดีไม่ถูกต้องเป็นเหตุ พวกที่ไปสุคติโลกสวรรค์ เพราะประพฤติดีประพฤติถูกต้องเป็นเหตุ ชาวสาละกราบทูลว่ายังไม่เข้าใจ ขอได้โปรดขยายความให้เห็นชัดๆ ทรงอธิบายเรื่องความประพฤติไม่ดีไม่ถูกต้อง และความประพฤติดีประพฤติถูกต้องตามลำดับดังนี้ ความประพฤติไม่ดีไม่ถูกต้องทางกายมี3อย่าง ทางวาจามี4อย่าง ทางใจมี3อย่าง ทางกาย3อย่างนั้นคือ 1. บางคนชอบฆ่าสัตว์ เป็นคนใจหยาบ มือเปื้อนเลือดมุ่งแต่จะเข่นฆ่า ไม่ละอายต่อบาป ไม่เอื้อเอ็นดูต่อชีวิตทั้งปวง 2. บางคนชอบลักขโมยของของคนอื่น ไม่ว่าเป็นของในบ้านหรือในป่า แย่งชิงเอาของที่เขาไม่ได้ให้อย่างโจร 3. บางคนชอบละเมิดล่วงเกินในของรักของหวง ละเมิดล่วงเกินทางจารีตกับหญิงที่แม่เขาปกครอง พ่อเขาปกครอง หรือทั้งแม่และพ่อปกครอง พี่น้องปกครอง ญาติปกครอง หรือละเมิดล่วงเกินหญิงมีสามี หญิงที่กฎหมายคุ้มครอง หรือแม้แต่หญิงที่เขาคล้องพวงมาลัยถือสิทธิ์ครอง ทางวาจาสามอย่างนั้นคือ 1. บางคนชอบพูดเท็จ ไม่ว่าในที่ประชุม ในชุมนุมชน ในหมู่ญาติ ในหมู่มิตรสหาย หรือในทางราชการ เมื่อถูกไต่สวนซักฟอก ก็พูดกลับไปกลับมาไม่ตรงความจริง อาจจะเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่น หรือเพื่ออามิสสินจ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นการกล่าวเท็จทั้งๆที่รู้ 2. บางคนชอบพูดส่อเสียด คือฟังความจากข้างหนึ่งไปบอกอีกข้างหนึ่งเพื่อทำลายเขา เป็นการทำให้คนที่เขารักใคร่ปรองดองกันอยู่แล้วต้องแตกกัน หรือเพิ่มความแตกแยกที่เขามีอยู่แล้ว พอใจที่จะได้เห็นเขาแตกแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่าย ใช้วาจาให้เกิดการแบ่งแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย 3. บางคนชอบพูดคำหยาบ คือพูดคำค่อนขอดหยาบคายรุนแรงให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ชวนให้โกรธเคืองกัน ไม่เป็นไปเพื่อให้จิตตั้งมั่น 4. บางคนชอบพูดเพ้อเจ้อ คือพูดไม่เหมาะแก่กาลเวลา พูดคำที่ไม่จริง พูดไม่มีประโยชน์ พูดไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย คำพูดที่ไม่มีหลักฐานไม่มีหลักอ้างอิง พูดเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดจบ พูดคำที่ไม่มีประโยชน์ไม่ดูกาลเวลา ทางใจสามอย่างนั้นคือ 1. บางคนคิดแต่จะได้ เพ่งเล็งแต่จะเอาของของคนอื่นมาเป็นของตน 2. บางคนมีจิตพยาบาท คิดแต่ในทางประทุษร้ายเขา ว่ามันต้องถูกฆ่า มันต้องฉิบหายวายวอด 3. บางคนมีความเห็นผิด คือเห็นวิปริตไปว่าการให้ทานการบูชา การสักการะไม่มีผล ผลกรรมไม่ว่าดีหรือชั่วไม่มีจริง โลกนี้โลกหน้าไม่มี บุญคุณของบิดามารดาไม่มี สัตว์ประเภทโอปปาติกะไม่มี ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้ตรัสรู้ด้วยตนเอง แล้วสอนเรื่องโลกนี้โลกหน้าได้จริง ปฏิเสธว่าไม่มีพระอรหันต์ ต่อจากนั้นทรงอธิบายเรื่องความประพฤติดีประพฤติถูกต้อง ซึ่งมีในตรงกันข้าม หวังอะไรก็สมหวังถ้าประพฤติดี พระพุทธองค์ตรัสแก่พราหมณ์และคฤหบดีเหล่านั้นว่า ผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติ หากเขาตั้งความหวังว่าตายไปแล้วขอให้ได้ไปเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาล ขอให้ได้ไปเกิดเป็นพราหมณ์มหาศาล ขอให้ได้ไปเกิดเป็นคฤหบดีมหาศาล ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นจตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี ชั้นพรหมกายิกา ประกอบด้วย พรหมปริสัชชา พรหมปุโรหิตา มหาพรหมา ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นอาภา ประกอบด้วย ปริตตาภา อัปปมานาภา อาภัสรา ขอให้ได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นปริตตสุภา ชั้นอัปปมานสุภา ชั้นสุภกิณหา ชั้นเวหัพพลา ชั้นอวิหา ชั้นอตัปปา ชั้นสุทัสสา ชั้นสุทัสสี ชั้นอากานิฏฐา ชั้นของผู้ได้อากาสานัญจายตนะ ชั้นของผู้ได้วิญญาณัญจายตนะ ชั้นของผู้ได้อากินจัญญายตนะ ชั้นของผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะ ทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นไปได้ทั้งสิ้น เพราะเหตุที่เขาประพฤติธรรมเป็นปกติ ประพฤติชอบเป็นปกติ เทวโลก26ชั้น คำว่าเกิดเป็นเทพชั้นนั้นชั้นนี้แปลถอดความจากคำบาลีว่า สหัพพยตังอุปปัชเชยะ คือไปเกิดนับเนื่องเป็นพวกเดียวกับเทพชั้นนั้นๆเพราะฉะนั้นการเรียกชื่อเทพจึงเรียกตามชื่อชั้นของเทพนั้นๆคำว่าเทวโลกในที่นี้หมายรวมถึง ทั้งกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิและอรูปาวจรภูมิ คือหมายถึงทั้งภพของเทวดาและภพของพรหมทุกประเภท มีทั้งสิ้น26ภพดังนี้ กามาวจรภูมิ6ชั้นคือ 1. จาตุมหาราชิกา 2. ดาวดึงส์ 3. ยามา 4. ดุสิต 5. นิมมานรดี 6. ปรนิมมิตวสวัสดี เหตุคือสุจริต3หรือกุศลกรรมบท10ทำให้บุคคลไปเกิดในเทวโลก6ชั้นนี้ รูปาวจรภูมิ คือรูปพรหมหรือรูปภพ16ชั้นจำแนกประเภทได้ดังนี้ 1. ไปจากผู้ได้ปฐมฌาน3พวกคือ ชั้นที่7พรหมปาริสัชชา ชั้นที่8พรหมปุโรหิตาชั้นที่9มหาพรหมา 2. ไปจากผู้ได้ทุติยฌานและตติยฌาน3พวกคือ ชั้นที่10ปริตตาภา ชั้นที่11อัปปมานาภา ชั้นที่12อาภัสรา 3. ไปจากผู้ได้จตุตถฌาน3พวกคือ ชั้นที่13ปริตตสุภาชั้นที่14อัปปมานสุภาชั้นที่15สุภกิณหา 4. ไปจากผู้ได้ปัญจมฌานฌานที่5ซึ่งเป็นฌานที่เดียรถีนิยมมุ่งเข้าถึงกันคือชั้นที่16อสัญญีสัตตา 5. ไปจากผู้ได้ปัญจมฌานฌานที่ห้าที่แยกจากรูปฌานที่สี่ตามคำอธิบายแนวอภิธรรมคือชั้นที่17เวหัปพลา 6. ไปจากอริยบุคคลชั้นอนาคามีภพทั้งห้าต่อไปนี้เป็นชั้นสุทธาวาสคือชั้นที่18อวิหาชั้นที่19อตัปปาชั้นที่20สุทัสสาชั้นที่21สุทัสสี ชั้นที่22อกนิฏฐา อรรถกถาแห่งพระสูตรนี้กล่าวว่า คำว่าพรหมกายิกา เทพพวกพรหมหรือชั้นพรหมหมายถึงพรหมสามประเภทแรกที่ได้ปฐมฌาน คำว่าเทพพวกอาภาหมายถึงเทพลำดับที่10 11 12อาภาแปลว่าแสงสว่าง เป็นชื่อรวมของเทพสามจำพวกนี้ อรูปาวจรภูมิคืออรูปพรหมหรืออรูปภพสี่ชั้นคือ ชั้นที่23อากาสานัญจายตนะ ชั้นที่24วิญญาณัญจายตนะ ชั้นที่25อากินจัญญายตนะ ชั้นที่26เนวสัญญานาสัญญายตนะ คือผู้ที่ไปจากผู้ได้รูปฌานเป็นบาทบรรลุอรูปฌานสมาบัติ และแม้บุคคลนั้นจะตั้งความหวังว่า ตายไปแล้วขอให้ได้บรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันปราศจากอาสวะก็เป็นไปได้เช่นกัน พวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวสาละเหล่านั้น ต่างก็เข้าใจแจ่มแจ้งในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ไม่มีอะไรที่จะสงสัยได้อีก พวกเขาได้พร้อมใจกันทูลขอเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น จบสาเลยยกสูตร เวรัญชกสูตร เนื้อหาของพระธรรมเทศนาในพระสูตรนี้ เหมือนกับสาเลยยกสูตรทุกอย่าง คือว่าด้วยทุจริตสามสุจริตสามหรือกรรมบท10ต่างกันที่ในสาเลยยกสูตรยกธรรมสำหรับประพฤติเป็นคำสอนส่วนในพระสูตรนี้ยกบุคคลผู้ประพฤติเป็นคำสอน พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมในเวรัญชกสูตร แก่พราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองเวรัญชา ซึ่งพากันไปพักอยู่ที่กรุงสาวัตถีด้วยกิจธุระอย่างหนึ่ง ชาวเมืองเวรัญชาเหล่านี้เมื่อพักอยู่ในกรุงสาวัตถีได้ทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน จึงพากันเข้าเฝ้า และได้ฟังธรรมจนเกิดความเลื่อมใส ทูลขอเป็นอุบาสกโดยทั่วหน้า จบเวรัญชกสูตร